สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำคลิปนะคะ ก็คือหลังจากที่ พี่ทานไพทินี่ไปประมาณเดือนกว่าๆเนาะประมาณเกือบ2กล่องแล้วค่ะ ตอนนี้น้ำหนักก็ ลดลงเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้แบบว่าหุ้มห้าบอะไรเงี้ยแต่ว่าลดลงเรื่อยๆแต่ที่เห็นชัดก็คือนี่โชว์หน่อย คือเสื้อตัวนี้ต้องบอกว่าซื้อมาตอนแรกคือใส่ไม่ได้เลย คือแบบว่า คือล้างไปหมดใส่ไม่ได้เลย แต่วันนี้เนี่ย คือจะบอกว่าเนี่ยค่ะมัน นี่นั่งนะคือนั่งแล้วก็พุงก็ไม่ได้ยื่นมากก็ยังมีอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าเราคนอ้วนนะเนาะแต่ว่าก็คือพี่ดีใจว่ามันสามารถกับแบบพอกลับมาใส่พวกเสื้อยืดอะไรเงี้ยพวกนี้ได้บ้าง ก็คือมันทำให้เราดูเด็กลงนะ เพราะว่าถ้าเราลดลงเราก็ใส่เสื้อยืดได้ปกติก็ใส่แต่พวกเสื้อเชิ้ตอะไรเงี้ยค่ะ ก็ เอาเป็นว่าพอใจนะคะ แล้วก็ดีใจที่ผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองขายเนี่ยมันเห็นผลจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เห็นไหมคะ พวกรอยสิวพวกเนี้ยค่ะ รอยสิวพวกสิว อักเสบจากฮอร์โมนอย่างเงี้ยค่ะ มันหายหมดเลยอะคือตอนนี้มันเหลือแต่รอยดำๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้จะเป็นขึ้นมาตอนนี้คือที่มันมีเมนแล้วก็มันขึ้นมาเม็ดล่าสุดนะคะ ก็ คือดีใจที่ตัวเองเห็นผลลัพธ์เอง แล้วก็ลูกค้าหลายๆคนนะคะที่บอกมาว่าพี่อ้อยมันดีมากเลยโดยเฉพาะระบบขับถ่ายอ่ะคือตัวระบบดีท็อกของไพทินี่เนี่ยคือแบบดีมากๆ เพราะว่ามันสกัดจาก สมุนไพรที่เป็นเกรดพรีเมียมนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ คือหมายถึงว่าเอาตัวที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัย 100% เพราะว่าพี่เป็นคนที่จะค่อนข้างจะระวังมากเลยในเรื่องของการรับประทานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ปลอดภัย 100% แล้วที่สำคัญคือไม่โยโย่นะคะ แต่ว่าตั้งเป้าไว้ว่าตอนนี้ 15 กิโลเนาะ แต่ก็ 15-20 กิโล คือเป็นไปได้เท่าไหร่ก็คือเอาเป็นว่า ค่อยๆอะค่ะ ตอนนี้น้ำหนักน่าจะลงเพิ่มอีกประมาณเกือบกิโล แต่ว่าก็ไม่ได้ฟิกตรงน้ำหนักมาก แต่ว่าอยากให้ดูสัดส่วนว่าเสื้อที่เราใส่ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็รูมันก็ไม่ได้แน่นเนาะ มันก็ใส่ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ